ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาค่ะ ช่างซ่าจะ มาเอาเสื้อเข้าสไตล์นี้นะคะ แบบนี้ง่ายมากค่ะ ก็คือนิ้วหนึ่งทั้งตัวเลยนะคะ ช่างซ่าตัดแล้วรอโพ้งแล้วก็ไปเก็บงานให้ลูกค้านะคะ อันนี้คือ เข้าแล้วค่ะ แล้วก็ตัดที่เหลือออกนะคะ แล้วก็ไปเก็บงานก็โพ้งริม อันนี้จะเข้ามากสุดนะคะ วิธี DIY ของช่างซ่าที่ง่ายที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือใหญ่ทั้งตัวนะคะ ตั้งแต่ปลายแขนลงมาข้างล่างเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ คือคนอวบนั่นแหละค่ะ แต่ที่นี้ใหญ่ใหญ่เสมอค่ะ ใหญ่เสมอเลย ลงมาข้างล่างนะคะ มาค่ะ ช่างซ่าจะสอนเทคนิคนะคะ มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นคน ไซส์ใหญ่ค่ะ แต่ว่าใหญ่ไป มาค่ะ ช่างซ่าจะพาเอาลงให้เขานะคะ เสร็จแล้วก็ไปโพ้งริมนะคะ โพ้งริมเก็บงานนะคะ ทุกอย่างนิ้วนะคะ นิ้วนะคะ ถ้าคนมือใหม่ก็วัดนะคะ แต่ช่างซ่าจะทำให้ดูนะคะ วิธี DIY นิ้วข้างละนิ้วของช่างซ่านะ อย่างนี้จะง่ายมากนะคะคุณ เนี่ยค่ะ อันนี้คือข้างละนิ้วค่ะ เป็นผ้ายืด เอาเข้าแบบไม่ต้องระวังนะคะ คือ ข้างละนิ้วก็คือหลวมนิดนึงอะค่ะ แต่ถ้าจะไอ้นี่มากก็คือ คนที่แบบ เป็นผ้าเนื้อตายอะค่ะ ผ้าไม่ยืดอะมันจะเวลาเอาเข้าระวังฟิตของเขาอะค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือข้างละนิ้วเนี่ย เห็นไหม ไล่ไปให้ทั่วเลย แล้วก็ตัดนะคะ ตัดแล้วก็ไปโพ้งริมนะคะ อันนี้เข้าง่ายสุดค่ะ ถ้าไหล่เขาพอดี แค่เอาเข้ากระชับรูปร่างเขาทั้งหุ่นนะคะ เสร็จแล้วก็ไปโพ้งริมนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ ข้างละนิ้วนะคะ เราต้องดูหุ่นนะคะ อย่าให้รัดมาก แต่ผ้ายืดก็ นะคะ ข้างละนิ้วนะคะ ทั่วตัว นะคะ เราก็ตัดเลยค่ะ ตัดแล้วก็ไปโพ้งริมนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีกระชับหุ่นที่ง่ายที่สุดนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ออก เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ไปโค้งริมนะคะ เห็นไหม โค้งริมเก็บงานนะคะ ผ้าที่เข้าง่ายที่สุดนะคะ เห็นไหมคะ เราไปโค้งริมแล้วก็ส่งงานลูกค้าได้เลยค่ะ ก็หุ่นอวบอะค่ะ แต่ทีนี้ลูกค้าสั่งมา ลูกค้าก็ big size นั่นแหละ แต่ว่ามันใหญ่เกินไซส์อะค่ะ ก็เลยมาเอาเข้านะคะ อันนี้ไม่ต้องรัดรูปมากนะคะ สไตล์ผ้าเนี่ย ยืดก็จริงค่ะ ให้หลวมๆมั่ง เพราะว่าคนที่รูปร่างอวบส่วนมากเขาจะไม่ใส่เสื้อผ้าติดเนื้อค่ะ เพราะว่าจะอึดอัดนะคะ ถึงเป็นผ้ายืดได้ก็ต้อง เหลือไว้อะไรเป็นหลวมๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่าหลวมเยอะนะคะ อันนี้มันเป็นผ้าทิ้งตัวนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ง่ายไหมล่ะคะ อันนี้คือ DIY ให้สาวอวบนะคะ ง่ายๆ เข้าข้างละนิ้วก็คือเข้ามาตั้งแต่ท้องแขนไล่ลงมาง่ายๆค่ะ งาน DIY บางที ถ้าคนไม่รู้เทคนิคอะค่ะ มันจะเข้ายากอะค่ะ แล้วก็ทำไม่เป็น อันนี้คือมาสอนเทคนิคหลวมไปไม่เข้าเชฟนะคะ แต่อย่าเอา fit ให้เขานะคะ ถ้าสมมุติว่าอกเขา40อย่างเงี้ย อกเขา40ให้เหลือไว้ประมาณ43อะค่ะ รอบไว้ให้หลวมๆหน่อยนึงอะค่ะ นี่แหละค่ะ เทคนิคขอบคุณมากมายค่ะ See you next to next clip นะคะ